โรงพยาบาลร้างแห่งนี้เคยมีอุบัติเหตุทำให้เด็กพลัดตกลงมา
อุ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สวัสดีชาวเดอะสกาทุกคนครับตอนนี้อยู่กับช่องบี้เดอะสกาครับและทีมงานเดอะสกากันไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วซ่อนแอบเราทำมาหลายที่นะฮะซ่อนแอบในสตูซ่อนแอบที่บ้านพี่แต่ที่หนึ่งเรายังไม่ได้ทำครับคือบ้านร้างครับทุกคน ที่ที่เรามาตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าเดือดมากนะฮะเรามาที่โรงพยาบาลร้างนะครับย่านปทุมธานีทุกคนนะฮะคือไอ้ผมพูดตรงๆนะที่ทีมงานบอกว่าไม่อยากเล่น <laughs> ทีมงานได้อยากเล่นนะปกตินะฮะการซ่อนแอบเนี่ยตามความเชื่อของคนไทยนะฮะบอกว่าอย่าไปซ่อนแอบตอนกลางคืน
ก็รู้นี่
เพราะอะไร
เพราะผีเขาบอกว่าผีบังตา มันจะทำให้แบบมองไม่เห็นหาไม่เจออะไรเงี้ยมันมีความเชื่อนี้มานะครับ
จริงเราก็รู้นะเราก็เชื่อด้วยนะแล้วทำไมเราเล่นอ่ะ
ก็เอาสำหรับใครที่นะฮะซ่อนแอบแล้วพี่หาไม่เจอเอาไปคนละ 5,000 บาทนะครับพร้อมไหม
ไม่พร้อมอ่ะ
เอาแน่วันนี้เราถ่ายวันพระนะครับวันที่ 13 มกราคมครับ
เลยทีนี้
นะฮะ เวลาตอนนี้ 4 ทุ่มครับพี่จะให้เวลานะครับไปซ่อน3นาทีพี่จะนับถอยหลัง3นาทีนะครับแล้วก็พี่จะไปใช้เวลาหาทั้งหมด10นาทีนะครับถ้าพี่หาใครไม่เจอได้ไป 5,000 บาทโอเคครับทุกคนนะฮะทุกคนมีกล้องพร้อมนะครับเริ่มครับไป
ทุกคน ผมอยากจะบอกว่า มันน่ากลัวมาก ประเด็นคือเขาให้ปิดไฟตอนที่เราหาที่แอบเจอแล้วนะครับระวังอย่าเข้าไปพี่ อุ้ย ทำไมของผมมันกระตุกกระตุกแบบง่วง ว่าผมกระตุกกระตุก
ที่พี่พามาที่นี่มีเหตุการณ์อะไรไหม
ที่จริงอ่ะที่นี่นะโรงพยาบาลร้างแห่งนี้เคยมีอุบัติเหตุเด็ก ร่วงตก ร่องที่เขาทำเป็นลิฟต์นะทุกคนตรงนั้นมันไม่มีที่กั้นทำให้เด็กพลัดตกลงมา แล้วก็จุดที่อันตรายนะเอาจริงผมให้ทีมงานนะฮะเอา ที่กั้นริบบิ้นสีเหลืองนะไปกั้นไว้แล้วห้ามผ่านเพราะตรงนั้นมันถ้าเราผ่าน <laughs> มันมีโอกาสที่จะร่วงตกมาได้นะครับก็ถือว่าอันตรายนะเป็นที่ที่อันตรายมากๆเดี๋ยวรอดูนะครับว่าใครจะเป็นเทพแห่งการซ่อนแอบ ในโรงพยาบาลร้างตอนนี้เหลือเวลาประมาณนาทีครึ่งครับ จริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหนเนี่ย มันโล่งไปหมดเลย
เอาไง
ผมไม่อยากแยกกับใครเลยอ่ะ
มาครับ เอามานี่
นั่งเดี๋ยวเราปิดไฟมันจะมืด
ปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟ
ปิดไฟแล้ว
3 2 1หมดเวลา พี่จะหาแล้วนะ ไม่เจอทุกคนเฮ้ยซ่อนกันเนียนนี่หว่า
เหมือนจะกลัวแล้ว
ซ่อนกันเนียนนี่หว่า ดีทุกคน ล่องอันนี้ เป็นช่องลิฟต์นะทุกคนอันตรายมาก เฮ้ย อยู่ไหนหมดอ่ะ โห หายไปหมดแล้วทุกคน ที่ผมไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไงพี่
เป็นไปได้ไงเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ครับ ทำมานี่
ทำอะไรที่นี่
โอ้โห
เจอสองคนนี้ เหลืออีก4 คนนะทุกคนหาไม่เจอเลย
พี่ชั้นที่สองแล้วนะฮะ
ทุกคนครับตอนนี้มันแบบหายากมากทุกคนผ่านมา4 นาทีนะฮะจะ5 นาทีแล้วผมอาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะทุกคน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแกไป
ทุกคนครับตอนนี้ทีมงานผมซ่อนเก่งมาก ผมจะต้องใช้ตัวช่วยทุกคนอันนี้เป็นเครื่องตรวจความร้อนนะทุกคน ความร้อนถ้าเจอความร้อนตรงไหนแสดงว่าอาจจะซ่อนอยู่
เสียง
เสียงก๊อกแก๊ก เสียงก๊อกแก๊ก เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
ความร้อนอุ้ย
ภาวนาให้เจอมาก
ความร้อนครับผม
เจอความร้อนแล้วแต่3 คนเองเลยทั้ง3 คน ทั้งง่วงเลยตัวดีเลย ม่วง เอ้า เจอแล้ว
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง
จะไปไหนก็ไม่ได้
เหลือช้างม่วงนี่หว่า
ช้างม่วงกับวรรณกรครับพี่น้องครับ
เวลาด้วย เฮ้ย
อีกนาทีเดียว
เหลือทีเดียวแล้วทุกคนเอาเจอแล้ว
โอ้ยเจ้าหัวเจอแล้ว เจอแล้วโอ้ยนั่งเก่งเลยเฮ้ยวรรณกร
วรรณกร
เฮ้ยกี่นาทีอ่ะ
เหลืออีกครึ่งนาที
เหลือครึ่งนาที
30 วิสุดท้าย อย่าบอกนะ พี่ดูสุดท้ายแล้ว ความหวังสุดท้ายแล้วพี่
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย
พี่หมดเวลา
เฮ้ย
หมดเวลา
ก่อน ระวังตกเฮ้ย ก่อน หมดแล้ว
หมดเวลาแล้วครับ
จะหมดเฮ้ยเหลือ10 วิสุดท้ายแล้วทุกคน10 วิแล้ว เฮ้ย ไหนวะ
หมดเวลา
โอ้ยหมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
พี่ลืมเข้าห้องห้องหนึ่งเว้ยตะเกียแต่ผมจำไม่ได้ว่าห้องไหนพี่เดินเลยมาห้องนี้ป่ะ ห้องนี้ป่ะ
ห้องนี้เจอมาร์ค
ไม่พี่ลืมเข้าห้องห้องหนึ่งอ่ะซ้ายมือ
ห้องนี้เจอมาร์คกับพี่ออมเนี่ย
เนี่ย
เอ้า
จริงเหรอ
เฮ้ย
Run through the money, the pressure be calling. Left on my blessing.
หายตัวได้ปะเนี่ย
พี่เดินเลย
คุยกับกล้องตลอดเลย
คุณ วรรณกรผมเสียวปรบมือให้วรรณกรนะครับ รอบนี้นะฮะวรรณกรได้เงินไป 5,000 นะทุกคน
ก่อนได้คนเดียวเลยว่า
ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนไปซ่อน
แล้วทุกคนหา
ทุกคนหา ถ้าใครหาพี่เจอนะครับได้ 5,000 บาท
หารหก
เราช่วยกันเถอะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไปซ่อนตัวก่อนนะครับผมมีเวลาซ่อน3 นาทีไปแล้วครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซ่อนตัวนะทุกคน
5,000เลยนะเว้ย
5,000
พี่กรได้ไปแล้ว
มาเร็วๆ
พี่กรได้ไปแล้วดิ
1 2 3 4 5 6คนละชั้น
ชั้นหนึ่งแกไม่อยู่แน่นอนชั้นสอง3คนชั้นสาม3คนชั้นสามพี่กรณ์ท็อปป๊อปไป
ไปจัดไป
นี่ม่วง
สามคนนี้ไปชั้นสอง
แต่ผมเชื่อว่า
แล้วถ้าพี่บี้อยู่ชั้นหนึ่งก็เหงาเลยนะ
ตรงชั้นหนึ่งเนี่ย
โอ้โหไม่เอาไม่ได้
หมดเวลาแล้วพี่บี้หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเนี่ยหมดเวลาจริงว่ะ
พี่บี้หมดเวลา
3 แล้ว 3 แล้ว 3 แล้ว
หมดเวลาแล้ว
3 นาทีแล้ว 3 2 1โอเคเริ่มได้
ทำไมมันทุลักทุเลวะ
ใครชั้นสองชั้นสามนี่ชั้นสอง
พี่ขอชั้นสาม
เอานะผมว่าแกน่าจะแอบชั้นสาม
คือตรงนี้ไปไม่ได้นะ
พี่บี้อยู่ไหนครับ
โอเคสบายใจ
มืดมากเลยเนี่ย
มืดเดี๋ยวดูดิ
พี่กรณ์นำเลยดิ
พี่กรณ์ไปข้างพี่ก๊อฟหน่อย
หลังอะไรจะมีไหม หลังกำแพงจะมีไหม แกคงไม่พิเรนหรอกมั้ง ไปฝั่งนู้นเถอะเดี๋ยวฝั่งนู้น
อุ้ย อะไรอ่ะ ชั้นไหนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรกันเฮ้ยอะไร
ตรงนี้น่าแอบมาก เขาอยู่ชั้นสาม
มาไม่เห็นเหรอตอนแรกพี่แบบเฮ้ยไม่เห็นเอ้ยเหี้ยรอดแล้วเดี๋ยว
ไม่ตอนแรกผมเดินมาอย่างนี้แล้วพอห่างตาผมเดี๋ยวเดินมาที่ผมหยุด
เราขึ้นไปยังไงเนี่ย
ได้ยังไงเนี่ย
ก็คนที่ได้รางวัลนะครับก็คือมาร์คนะครับผมนะฮะจากการหาผมเจอนะครับตอนแรกหลอน
หลอนจริงเมื่อกี้มันถ้าไม่เจอพี่ๆแล้วกูจะเป็นยังไง
ที่นั่งไว้ให้พี่บี้อ่ะ
ไม่คุ้มเลย 5,000
โอเคทุกคนก็วันนี้ก็ได้ผู้ชนะก็คือกรแล้วก็มาร์คแต่ผมมีกิจกรรมครับให้คนทางบ้านเล่นซ่อนแอบกับเราเล่นดูทางบ้านสามารถหาผมได้กติกาครับผมจะให้คนดูนะมีส่วนร่วมในการเล่นซ่อนแอบด้วยกันคือให้หาผมนะฮะให้หาผมให้เจอตลอดปี 2020 เนี่ยผมซ่อนตัวเองอยู่ในแต่ละวิดีโอ เป็น Easter egg นะจะเป็นโลโก้นะฮะนี่เป็นแบบนี้นะครับที่อยู่บนมือผมนะฮะเป็นแบบนี้ซ่อนอยู่ลองหาให้เจอโดยวิธีการร่วมเล่นนะฮะโดยเกมนี้นะครับผู้ชนะจะมีทั้งหมด3คนที่เร็วที่สุดที่หาได้เยอะที่สุดแจกนะครับสิ่งที่เราแจกคือ iPhone 12 3 เครื่องครับ iPhone 12 3 เครื่องนะฮะสำหรับคนที่ตาดีแล้วก็หาผมเจอนะครับนะฮะกติกาก็คือ 1 กดไลค์คลิปนี้ 2 คือกดแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook ของตัวเองนะฮะ3คือกด Subscribe ครับผมนะฮะแล้วก็4ครับคอมเมนต์คำตอบโดยให้บอกวินาทีแล้วก็ชื่อคลิปบอกวินาทีแล้วก็ชื่อคลิปบอกวินาทีแล้วก็ชื่อคลิปนะฮะให้ได้เยอะที่สุดนะฮะหาให้เจอให้เยอะที่สุดสุดท้ายครับอย่าลืมใส่ชื่อ Facebook ของตัวเองจะได้ตามตัวถูกเจอนะครับเวลาคุณได้รางวัลทางทีมงานก็จะส่งของรางวัลไปให้ได้ถูกต้องนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบแบบนี้อีกก็ทั้งคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะโอเคร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมอยากแจกนะฮะให้กับทุกคนเพื่อเป็นการนะฮะคืนรางวัลให้กับคนดู คืนกำไรให้กับคนดูนะฮะโอเคทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับผม ครั้งแรกกับรองเท้า Bie The Ska X Go City สีน้ำตาลพื้นนุ่มใส่สบายเสริมขอบพิเศษไม่กัดเท้า สวมง่ายไม่ต้องผูกเชือกโดดเด่นไม่เหมือนใครด้วยดีไซน์พิเศษปักลายทอง Limited Edition จำนวน 2,020 คู่ในราคาเพียง 690 บาท วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ www.theskashop.com หมดแล้วหมดเลย
รู้สึกว่ามันเร็วไปหน่อยแบบตอนตัดมันจะแบบ
อีกสักหน่อย
อีกสักหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรอบนึงมันไวไปเมื่อกี้
เราก็นับเวลาแล้วก็ว่าจะหาแล้วเราก็ทิ้งพี่บี้เราก็ขับรถออกไปเลย
จริงๆวันนี้มันอากาศเย็นนะครับแต่ในนี้มันแบบ ร้อนๆ
อุ้ยแกกลับยังไงอะ